สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลค่ะ ดูไลฟ์เจ้าปู่ไม่ทัน มาฟังคลิปเจ้าปู่ ดีก็อยู่เปล่าๆค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆน้องๆที่จะแวะเข้ามาชม ฟังเสียงค่ะ ฟังเสียงเจ้าปู่ให้ข่าว
เป็นก็ทำเองไม่ต้องเสียเงินเสียทองไปจ้างช่างมา มันดีแค่ไหน มึงทำได้เหมือนเขาไหมอะ
เชฟยันสวัสดีค่ะเชฟยัน ผมร่วง ผมจะขึ้นต่อจากเจ้าปู่ตามผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งมึงนั่งดูถูกเขาว่าเป็นกุลี
จะหลับแล้วครับเอาไว้ตอนเช้านะครับทุกท่านพนาวาเชฟยันว่า
โอ้ย CEO นะ
เช้าก็ไม่ได้ดู
CEO
เดี๋ยวจะตามไปดูคลิปให้เด้
บริษัท
ออาจารย์
มนโอมโฮมซับนะเฟ้ย
ฟังคลิปเจ้าปู่
มีที่ดิน มึงละเกิบมีอะไรเกิบมึงมีอะไร ฮะ มึงยังอยู่บ้านเช่าอยู่เลยตอนนี้ย้ายไปบ้านหลังเล็กกว่าเดิมอีก
ผมไม่มีอะไรหรอกฮะ
CEO ยังไม่ได้เป็นเลย
หวีผมก็ไม่มีหรอกฮะ
ยอมรับออกมาเองว่าถ้าเกิดว่า ใบวิชาชีพปลิวเมื่อไหร่จะไปขายก๋วยเตี๋ยว
พนาวา
จะไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วอย่างนี้มึงมานั่งดูถูกเขาว่าเป็นกุลีโอ้ยควายเอ้ย หนังหน้าไม่รู้จักอาย ทุกคนว่าไหม
จริงค่ะเจ้าปู่
ดูถูกคนอื่นแต่ไม่ดูสารรูปตัวเอง อย่างนี้เขาเรียกตัวอะไรวะเนี่ย อย่างนี้เขาเรียกตัวเหี้ยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สิคะ
โอ้ขอบคุณทีน่าสเมธนะครับ 19.99 ก็ 20 เหรียญ thank you หลาย
20 เหรียญเป็นเงินกี่บาทเจ้าปู่
ถูกต้องครับอย่างนี้เขาเรียกตัวเหี้ย ทำไมถึงเรียกตัวเหี้ยรู้ไหมครับ ชื่อตัวเหี้ยเนี่ยก็คือตัวเงินตัวทอง แต่ตัวไม่ได้เป็นเงินเป็นทองนะครับ แค่ชื่อเฉยๆ แค่ชื่อเฉยๆว่าตัวเงินตัวทองตัวเหี้ย แต่กลับไม่มีเนื้อหนังมังสาที่เป็นเงินเป็นทอง ไม่ได้มีโชคมีลาภดึง ให้โชคให้ลาภเข้ามาเลย ก็คือเหี้ยนี่แหละครับ เป็นตัวเหี้ยแต่กลับไปดูถูกคนอื่นเขา ว่าเป็นกุลี เอา กุลีตรงไหน การที่ออกเหล็กเทปูนทำเองไม่ต้องจ้างช่างมันก็ประหยัดไม่ใช่เหรอ แล้วจะต่อให้ออกเหล็ก เทปูนแต่เขาก็มีตำแหน่งเป็น CEO บริษัทมนโอมโฮมซับ มึงมีอะไรอ่ะ
เขาจะทำอะไรเขาก็มีบริษัทเป็นของตัวเอง
มึงไม่มีเหี้ยอะไรเลย มึงเป็นได้แค่ตัวเหี้ยแล้วมึงก็จะมาดูถูกเขาเนี่ย ฮะ ปัญญาอ่อนแท้อย่างนี้เขาเรียก ขึ้นหัวข้อถูกเลยขึ้นหัวข้อบอกว่าอะไรนะ โชว์ skill แต่มืดตึ๊บ เหมือนไร้มันสมองอ่ะ ก็มันนี่แหละ บักเกิบนี่แหละ มีแต่เรื่องโง่ๆจะไปร้องเรียนกองสลากจะไปฟ้องร้องโน่นนี่โอ้ แล้วมานั่งดูถูกเขาอ่ะมีเหมือนเขาทำไม่ได้เหมือนเขามานั่งดูถูกเขามันถูกเหรอเนี่ย ของเขาไม่ว่าจะทำซุ้มไม่ว่าจะทำพื้นบันไดเขาเทปูนเขาทำเองหมดของมึงแค่ย้ายออฟฟิศ แค่ทำออฟฟิศ
ก็ต้องจ้าง
เล็ กๆยังกับรูหนู
ใช่ไหมเจ้าปู่
มึงยังไม่มีปัญญาทำเองเลยอ่ะ มึงยังต้องจ้างช่างมาทำให้
ถูกต้อง
แล้วเงินน่ะติดหนี้ผ่อนหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าจ่ายสดวะน่ะ โอ้ยถ้าห้องเล็กๆเหมือนรูหนูแบบนั้นน่ะ กูว่าพ่อพระเอกเขาทำเองนั่นน่ะ ออฟฟิศน่ะ
ถูกต้อง
เห็นไหม ออฟฟิศที่กกอกอ่ะ เขาก็ทำเอง ห้องใหญ่กว่าห้องมึงเลยห้องใหญ่กว่าออฟฟิศมึงเลยมั้ง แต่ออฟฟิศของมึงดูแคบดูยังกับรูหนูอ่ะมึงยังต้องจ้างช่างเลยโอ้โหสมองมึงนี่ ทำไม่ได้อย่างเขา แล้วช่างที่จ้างมาเนี่ยผ่อนเขาหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าจ่ายสด ถ้าจ่ายสดสงสัย
สมัยนี้
FC
ทำงานรายวันเขา
นั่งโง่ๆช่วยจ่ายมั้ง
ไม่ให้
แต่กูว่าถ้าจ่ายเองมึงน่าจะผ่อนนะ
ผ่อนหรอก
แล้วมานั่งดูถูกเขาว่า เป็นกุลีโอ้ยมึงหน้าไม่อายนะหนังหน้าหนาชิบหายเลยอ่ะ ช่วยกันหัวเราะหน่อยครับ
อยู่คนเดียวหัวเราะไม่ออกค่ะเจ้าปู่
ตัวเหี้ย ไม่มีราคา แต่ไปด้อยค่าคนอื่นเขาอะ แต่ตัวเองกลับไม่มีเหี้ยอะไรเลยไปนั่งด้อยค่าไปนั่งดูถูกคนอื่นเขาอะ โอ้ย
หัวเราะกันตึมเลยเจ้าปู่ คลิปนี้ ได้ใจ FC ไปเต็มๆเลย
น่าอายเนาะ ถ้ามึงทำได้เหมือนเขามึงมีมากกว่าเขามึงนั่งดูถูกกูจะไม่ว่าเลย แต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ยังมานั่งดูถูกเขาอีกอ่ะ โอ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าหนังหน้าหนา หนาเหมือนหนังเหี้ย อะ ถามมาต่อไป มีคนถามว่า ไอชูรสเนี่ย แรกๆก็ดูรูปลักษณ์ ก็ดูมี
ตำแหน่ง
ยศมีศักดิ์ดูเหมือนมีความรู้แต่ทำไม
น่านับถือ ไปไปมามาก็
จู่ๆก็เปลี่ยนพงเปลี่ยนข้าง
หมู่เดียวกันมวลเดียวกัน
จู่ๆก็มา จะเล่าให้ฟัง อยากรู้จะเล่าให้ฟัง
รีบเล่ามาเจ้าปู่ฟังอยู่
ไอชูรสนี่ก็ไส้แห้ง ไอชูรสนี่ก็ไส้แห้ง เข้ามาก็หวังผลประโยชน์ อยากรู้ไหมว่าอีลาตายเรียกชูรสว่าอะไร เรียกพ่อครับ อีลาตายเรียกไอชูรสว่าพ่อ ไม่รู้ชูรสไปได้กับแม่อีลาตายตอนไหนนะ
ไปได้กับแม่มันนั่นเห็นไหมนึกแล้วเชียว <laughs>
ไม่รู้ชูรสไปกินตับแม่อีลาตายตอนไหน
ขำ
พ่อชูพ่อชู เป็นริ้วล้ออีลาตายตั้งแต่แรก ไส้แห้ง เป็นริ้วล้ออีลาตายตั้งแต่แรกเพราะไส้แห้ง
ก็เป็นเท่ากับปัจจุบันนี้แหละ
คิดว่าอีลาตายเป็นลูกคุณหนู
ฟังคลิปเจ้าปู่พอสมควรแล้วก็จะขอลง
คิดว่าอีลาตาย
แค่นี้ก่อนนะคะกราบขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่แวะเข้ามา
เป็นผู้ดีแปลกสะแหลก กะว่าจะเกาะอีลาตาย
ช่องดุษณีสปาชาแนล เอาไว้ถ้ามีเวลา จะไป ชมคลิป
คิดว่าโออีนี่รวย
หลายๆท่าน
อีนี่เป็นล
ด้วยกันที่ยังไม่ได้ฟัง
ู ก คนใหญ่คนโตแส
ฟังย้อนหลัง
ดงว่ามีเงินมีทอง
ยอดสะเดาค่ะ
ยอมถวายหัวตั้งแต่แรก
ยอดสะเดา ยอดสะเดาก็มี
แต่ดูไม่ออกว่าอีลาตาย
ขอบคุณนะคะ
มันเป็นคุณหนูกำมะลอ มันเป็นคุณหนูจอมปลอม